เสียงเอ๋ยเสียงสัญญาณให้ชาวบ้าน สมาทานศีลห้า รักษากายวาจาใจ ของเฮาไว้บ่ให้ลวง วอนพี่น้องทั้งปวงรักษาศีลเด้อหาไว้โอ้ยเฮาสิได้ อยู่สบายเด้อคุณยายโอ้ยโอ้ยน้อง นั่นละนา ลันนา พี่น้องเอ๋ยมือเปลี่ยนมือมือผัดเปลี่ยนเป็นเดือน เดือนกะกายเด้อเป็นปี แม่นบ่มีเอ้ยนอกแนวยัง ลาหันมาฟังทางนี้ อยากให้ไทยเฮามีไทยเฮาได้ใช้สืบของ ดำเนินชีวิตลิขิตไปตามครองของพระพุทธเจ้าทรงวางไว้เกือบหมื่นปี พี่น้องเอ๋ยคิดเบิ่งเด้อมนุษย์ทุกมือนี้ มนุษย์ทุกมือนี้จิตใจมนมัวหมองย้อนบ่ไปนำครองโอ้ยพุทธองค์เพิ่นทรงสี บาทเดียวดี บาทเดียวร้าย บาทเดียวตายบาทเดียวเกิดสิ่งประเสริฐพุทธเจ้าเพิ่นกล่าวไว้ เอามาใช้ให้ครบครัน ศีลห้าข้อว่านั้นอยากให้ใส่ใจนำเฮามีศีลแล้วมีธรรม โอ้ยส่วนที่นำมาตามคน อยากหลายเด้อยากให้คนชาวบ้านสมาทานศีลห้าแน่มีห้าข้อเท่านั้นสีนำทานสู่สวรรค์ ท่านพระครูอยู่ในวัดเทศนา อยู่จันจันให้หันอวยใจมา ฟังเทศให้ดังขั้นปานใด บ่ใส่ใจ บ่เป็นเรื่อง ละมัวไปเครื่องแต่คำเบ้าร้องมาเอาใจใส่ อนาคตที่สดใส กายกับใจ ของพี่น้องสิบ่วุ่นผลบุญใดอยู่สบายเออ แล้วมาบัดนี้จังขอฝากเด้อเอ้ยอ้ายพ่อแม่ให้แลเห็น ศีลกับธรรม ถือว่าแนวจำเป็นต่อหมู่เฮาเออเอ้ยสมัยนี้ คนที่ดีจะต้องมีศีลห้าไว้ในใจบ่ประมาทหมู่นักปราชญ์ใหญ่น้อยยอมแขนหอยขันห่มศีล พี่น้องเอ๋ยประเทศชาติศาสนากะบ่สิ้นทุกท้องถิ่นบ่มี ทุกข์เมื่อใจ มีความสุขกายก็มีความสุขทุกมาลายเออเอ้ยขั้นหายสิ้น รักษาศีลเอาไว้ ศีลห้าคือดวงไฟส่องแสงให้โลกสว่าง สีรังโลเกอนุตตรัง สีรังเกลวะกันลยานันศีลห้าคือความหวังปลดบังความเด้อสัวร้ายให้เฮาได้อยู่สบาย ถือเอาเด้อเอ้ยอ้ายพ่อแม่อาวอา รักษาเด้อเอ้ยอ้ายพ่อแม่อาอาวพร้อมลูกสาวหลานชายให้ใส่ใน เออเอ้ยบ่ไล่ศีล รักษาศีลเอาไว้ เพื่อระลึกถึงกายใจ เพื่อรักษากายใจ ของเฮาไว้ ให้มันเที่ยง สีรังโลเกอนุตตรังในโลกา ศีลคือสิ่งยอดเยี่ยม หาเทียมไว้ กะแม่นบ่มีศีลงามงามโอ้ยโอ้ยหนอ โอ้ยหนอ ลันนา